ดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่องทีนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมสายและธาตุสายเดียวก็ได้นะผมจะแนะนำสายนะครับว่าสายไหนเนี่ยเราควรลงเอามาเล่นบ้างและสายไหนเนี่ยมีกี่ตัวนะครับเช่นสายเนี่ยขออธิบายก่อนว่าสายเนี่ยมันจะมีสายความว่องไวแบบเนี้ยนะครับผมสายความว่องไวอ่ะแล้วก็จะมีสายพลังนะครับผมสายพลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นโล่อย่างนี้นะครับไม่ใช่โล่เป็นเหมือนเกราะนะครับผมเป็นเหมือนชุดเกราะเนาะสายไหวพริบครับผมสายไหวพริบก็จะเป็นเหมือนผีเสื้อนะ ไม่ใช่ผีเสื้อสิมันเป็น เรื่องคือเหมือนปีกแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับผมว่าเราเนี่ยควรมีสายอะไรกี่ตัวบ้างในทีม10นะครับในฐาน10แบบนี้นะโอเคก็อ่ะมาเริ่มมาเลยแล้วกันนะครับผม ฐานแรกเนี่ยเซตนี้เลยนะครับที่ผมจะแนะนำคือประมาณนี้เลยนะก็จะมีโล่เนี่ย2อันนะครับไหวพริบ2อันแล้วก็ว่องไว1อันนะเช่นผมจะเอา8ดาว ปุ๊บว่องไวนะครับผมจะใส่เป็นว่องไวก่อนละกันนะเป็นทางด้านของ power นะครับผมหรือว่านักล่าปีศาจ power นะครับโอเคใส่ลงไปปุ๊บอันนี้คือว่องไว1ตัวนะครับผมแล้วก็ไปที่พลังเลยครับผม พลังปุ๊บพลังผมจะใส่เป็นในด้านของเดนจินะครับผมเดนจิก็คือถามว่าพลังเนี่ยมันคือยังไงพี่พลังเนี่ยเป็นตัวยืนนะครับตัวแบบยืนถึกอะยืนแทงอะเพื่อนให้แบบฝ่ายเราแบบจ่าย damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือยืนแทงรอรับตีนจากฝั่งตรงข้ามนะครับผม ก็อ่ะยัดไปเลยนะครับผมแบบนี้แล้วอันนี้คือพลังนะแล้วพลังอีกตัวหนึ่งอะผมจะยัดเป็นทางด้านของยอครับผมถึงจะเป็น110แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเอายัดไปก่อนนะครับอันนี้ก็รอรับตีนเหมือนกันนะครับผมยอนะครับอ่ะใส่ลงไปปุ๊บสายพลัง2แล้วต่อไปมันจะเหลืออีก2นะก็คือไหวพริบนะครับผมเนี่ยไหวพริบนะครับอ่ะไหวพริบนะครับผมจะเอาเป็นร่าง9ดาวแล้วกันนะครับเพราะว่า9ดาวเยอะอ่ะ ผมจะใส่เป็นในเรื่องของบรอสมืดนะครับผมเห็นไหมไหวพริบตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมโอเคเห็นเนาะโอเคครับใส่ไปเลยครับบอสมืด มาตัวที่2ที่ผมจะใส่ก็เป็นบาวล็อกนะครับผมก็เป็นไหวพริบเหมือนกันนะครับไหวพริบเนี่ยถามว่ามันดียังไงไหวพริบมันคือตัวจ่าย damage ที่ดีที่สุดในเกมพริบเนี่ยมันจะ damage แรง หลายหลายตัวนะไหวพริบนะครับผม ก็เป็นตัวจ่าย damage เนาะประมาณนั้นครับผมส่วน Engine ก็เป็นไหวพริบส่วนอีกทีมนึงเนี่ยที่ผมจะใส่เนี่ยผมก็จะใส่เหมือนกันเอ้ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมขออภัยไม่เหมือนกันเพราะว่าในทีม10เนี่ยผมว่ามีพลัง2ตัวเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วอันนี้คือ damage หรือว่าตัวยืนหรือว่า support เนี่ย ชุดแรกของผมนะชุดที่2นะผมจะใส่เป็นไหวพริบ1ครับผม และต่อด้วย ไหวพริบอีก2ครับผมไปครับ และต่อด้วยผมน่าจะใส่ว่องไวนะทุกคนเพราะว่าว่องอาจจะใส่เป็นไอ้นี่ให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูก่อนเนาะว่องไวอาศัยเป็นพวกสังกะก็ได้นะครับเพราะว่า พวกเนี้ยมันจะได้ในเรื่องของ buff พลังโจมตี buff พลังไม่ใช่ชีวิตดิ buff พลังโจมตี buff คีพวกนี้แหละครับผมสายว่องไวนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยมันก็จะ buff อย่างเงี้ยหลบแบบว่าลดต้านอันนี้เป็นบางตัวนะครับผมแล้วก็อ่ะรูโดครับผม นี่คือว่องไวนะครับไหวพริบว่องไวแล้วถ้ามีไหวพริบอีกเนี่ยผมแนะนำว่าใส่ไหวพริบก็ได้นะครับผมเพราะว่า เรายิ่งมี damage เสริมๆนะมันยิ่งดีนะครับผมผมจะใส่เป็นในเรื่องของอาเนียละกันนะครับไหวพริบเนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับผม สำคัญคือพลังเนี่ยผมว่า2ตัวก็เพียงพอแล้วนะหรือว่าถ้าแบบเราใส่2ตัวแล้วยืนไม่ได้เนี่ยก็แนะนำ3ตัวไปเลยนะครับผม ประมาณนั้นครับผมก็อ่ะเซตจริงไปเล่นเลยละกันนะทุกคนนะก็เซตจริงนะผมจะเล่นประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะก็เนี่ย มันจะมีไหวพริบ2นะครับว่องไว1แล้วก็พลังอีกอันนี้ไหวพริบ3นี่หว่าผมจะใส่เป็นไหวพริบ3นะอันนี้เพราะว่าคือ ผมรอปั้นยอให้มัน max ก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาแทนในเรื่องของ Engine นะครับผมก็หรืออาจจะเอายอทีมนี้ก็ได้นะครับผมทุกคนนะก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับเนี่ยผมเล่นเซตประมาณเนี้ยนะครับในการเล่น PVP นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูว่าเล่นจริงเนี่ยมันจะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคมา ผมจะเล่นทีม5ละกันนะเพราะว่า ทีม5ของผมเนี่ยมัน เรียกว่าไงคือ ผมจัดเซตไว้แล้วนะครับผมทุกคนนะก็แต่ผมเนี่ยแล้วแต่บางคนนะผมเล่นไหวพริบ3แล้วในทีม1นะครับแล้วก็สายพลัง1สายว่องไว1เพราะว่าตอนเนี้ยรอปั้นยอฟอร์เจอร์อยู่ครับผม รอปั้นยอปุ๊บแล้วเดี๋ยวว่าจะเอามาแทน Engine แล้ว Engine ไปมาทีม B นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมทุกคนนะโอเคอ่ะนะทีนี้ผมขอลุยเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวมาเล่นให้ดูว่า สายที่ผมจัดทำมาเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะปุ๊บพลังคือตอนนี้ทีมผมมันขาด buff วิ่งเนาะยอก็ยังไม่ max นะครับทุกคนนะ อ่ะ มารอดูครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับจะชนะหรือเปล่านะแต่ส่วนมากเนี่ยไหวพริบอะถ้ามีโดนแน่นอนเนี่ยมันจะดีมากครับผมมันจะเรียกว่าไงคือยิงแบบเรียกว่าไงคือจ่าย damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับไหวพริบนะครับผม อ่ะเห็นไหมคือเห็นไหมผม ก็สามารถที่จะไหวนะครับผมก็ไหวอะคนดูเห็นไหม อันนี้แล้วแต่ตัวนะทุกคนนะก็ที่ผมจัดมามันจะเป็นตัวแบบเรียกว่าอะไรเรียกว่า tier meta เลยป่ะ บอสมืดอย่างเงี้ยนะครับผม power อย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ตัวนะทางบ้านต้องเลือกเล่นตัวดีๆด้วยนะครับผมไม่ใช่ไหวพริบก็แบบเอาพวกไอ้เนี่ยมาคือไม่ไหวนะคนดูนะ อาจจะต้องเอาตัวแบบที่มันติด top tier list นะครับผมอาจจะแบบว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะสูงนะครับคนดูนะโอเค อ่ะเห็นไหมคือผมจัด tier แบบว่า เรียกว่าไงคือผมไม่เคยจัด tier แต่ว่าผมอะเล่นตัว meta นะครับผมก็เช่นบอสมืดอย่างเงี้ยเดนจิถือซึ่งตัว ถือว่าเป็นตัวยืนที่ก็ดีนะครับผมเดนจินะ นะเรียบร้อยครับผมก็เอาชนะไปได้นะ ถึงไม่มีบินยังไงผมก็ชนะอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันดันได้แล้วนะครับผมทุกคนนะประมาณนี้เนาะก็เอาชนะเขาไปได้แบบง่ายๆนะครับผมทุกคนนะคือ และที่สิ่งสำคัญนะในการเล่นนะคนนะคือเกียร์ครับผมเกียร์เราเนี่ยต้องมีโดนแน่นอนนะสำหรับสายไหวพริบนะแต่ว่าอันเนี้ยผมกำลังหาอยู่นะมีให้บอสมืดตัวเดียวเองนะก็คือกรรไกร The Ripper ของริโยนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่า ถ้ามี โดนแน่นอนเนี่ยผมคิดว่าทีมเราไปไกลแน่ครับผมก็ ID รองผมน่าจะดองยาวๆเลยนะครับผมทุกคนนะสุ่มคริสต์มาสไปนะครับผมก็เนี่ยได้นี้มานะครับผมรองเท้าคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะอันนี้คือมา spoil ให้คนดูแล้วกันนะว่า EP หน้าเนี่ยผมจะได้นะครับผมรองเท้าคริสต์มาสนะครับอ่ะก็แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมเนี่ยอยากให้ทางบ้านเนี่ยตามมากที่สุดนะครับก็คือเราใส่เกียร์ให้มีค่าที่ดีนะก็คือหลบอัตราการหลบ skill เนี่ย100แล้วก็ต้าน skill เนี่ย100ครับผมซึ่งถามว่าหลบ100ต้าน100มันดียังไงเหรอพี่ผมบอกเลยนะว่าหลบ100ต้าน100เนี่ย มันจะหลบดีมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะต้าน skill ได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งถือว่า100ก็คือ 100% ใช่ไหมล่ะ ก็ผมคิดว่า ใส่100ดีกว่ามันจะได้หลบดีขึ้นนะครับผมทุกคนนะ เช่น power ของผมตรงนี้เนี่ยก็บอกเลยนะครับผมว่าหลบ100ต้าน100แล้วแบบฟาดทีเดียวก็หายแน่นอนนะเพราะว่า damage 10 ล้านแล้วก็ยังมีอัปเกรดธาตุอีกนะครับผมบอกเลยยังไงก็รั่วมา แต่ว่าบางตัวก็ผมก็ไม่ได้ใส่หลบ100ต้าน100นะเพราะว่า option เกียร์นะมันไม่ถึงนะครับผมทุกคนนะก็อันเนี้ยแค่80เองนะ88นะหลบ skill ก็44นะแต่ผมแนะนำใส่ไหวพริบนะทุกคนนะหลบ100ต้าน100ดีที่สุดนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีเลือดเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องมีเลือดเยอะนะครับผมแค่เราเนี่ยใส่หลบ100ต้าน100ก็เพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวให้ตัวพลังเนี่ยตัวพลังเช่นเดนจิอย่างเงี้ยนะครับอย่าให้มันไปยืน แต่ว่าเดนจิของผมแล้วก็เหมือนจะ หลบกับ100นะหลบ95นะครับผมตีไป100แล้วกันนะครับแล้วก็ต้าน skill เนี่ย76แต่ผมจะแนะนำนะสายพลังนะครับผมต้าน skill เนี่ยดีมากๆนะครับผมนะ เพราะว่าตัวยืนเนี่ยมันต้องใช้นะต้าน skill นะครับผมหลบ skill ก็หลบ100ต้าน100แหละยังไงก็ได้นะ แต่ที่ผมใส่แบบเนี้ยเพราะว่าเดนจิเนี่ยมันแร่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยใส่ที่จะ ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ลดลงหน่อยนะครับแล้วก็เนี่ย ประมาณลดแร่มา3จุดนะครับผมก็จะมีอันนี้นะครับ2จุดอันนี้1จุดนะครับผมก็เป็น3จุดนะเดนจิมันแร่เยอะนะครับผมทุกคนนะแนะนำให้ใส่3จุดยอก็เช่นเดียวกันครับผมยอก็ถือว่าผมใส่ลดแร่จุดเดียวมั้ง2จุดนะครับผมนี่มี2จุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะใส่รองเท้าแทนนะครับเพราะว่ายอเนี่ยมัน แต่ว่ายอเนี่ยมันผมว่ามันก็แร่ไม่ได้เยอะขนาดเดนจินะเดนจิแร่เยอะกว่านะแต่ว่าเนี่ยยอผมไหมสายพลังมีหลบ100ต้าน100ผมบอกเลยว่าดีแน่ๆครับผมยอเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้ยอผมมันแร่ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันมี buff ในเดือนนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าไม่ใช่ buff ในเดือนเนี่ยมันจะแร่เท่าไหร่นะถ้ามันเยอะกว่าประมาณเยอะกว่า900เนี่ยผมอาจจะต้องถอดเกียร์นั้นออกนะเดี๋ยวดูขอดูเกียร์ยอหน่อยดีว่าเกียร์ยอมันเท่าไหร่วะคนดูผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ได้สังเกตตอนเล่นเลยนะครับ เกียร์ยอ648นะถ้าหมด buff เดือนไปเนี่ย ก็น่าจะถึง900อยู่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ buff เดือนมันก็จะลดประมาณ 30% นะทุกคนนะเห็นไหมลดเวลาการผลิต Ranger ไม่ใช่สิลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger สิพูดผิดนะครับลบ30เนี่ยก็คือ 30% นะครับเดี๋ยวยอมันจะต้องแร่เพิ่มอีกนะครับทุกคนนะก็แนะนำนะครับผมว่ายอเนี่ยใครที่เล่นยอนะครับผมใส่ ลดแร่เยอะนะครับผมแต่ว่าผมก็จะได้หลบร้อยต้านร้อยถ้าผมใส่เกมเกียร์รองเท้าเนี่ยมันก็จะได้ต้านเยอะกว่านี้อีกนะครับสายพลังเนี่ยผมบอกไปแล้วนะว่าต้าน skill เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ต้าน skill ต้าน skill วะ ต้าน skill ถูกแล้วนะครับผมต้าน skill เนี่ยผมว่าใส่เยอะๆยิ่งดีนะครับผมว่าพลังเนี่ยมันเหมาะกับต้าน skill มากๆนะครับผมทุกคนนะก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เล่นแล้วเป็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ